ใครกันที่เป็นคนสอนโบรูโตะใช้วิชาอัญเชิญกบดีเจ้าละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับว่าใครกันที่เป็นคนสอนวิชาให้กับโบรูโตะนะครับในการใช้วิชาอัญเชิญกบเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นประเด็นสืบเนื่องมาจากประเด็นเก่านะครับที่เราได้พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับวิชากระสุนวงจักรใหม่ของโบรูโตะที่เรามองว่ามันน่าจะมีการผสมผสานนะครับผมจักระธรรมชาติเข้าไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีการควบคุมจักระธรรมชาติเนี่ยยังไงโบรูโตะจะต้องได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องโหมดเซียนนะครับผมหรือว่าเกี่ยวกับการที่ใช้จักระธรรมชาตินะครับซึ่งมันก็มีการเปิดเผยออกมาในตอนล่าสุดนะครับว่าโบรูโตะสามารถใช้กบได้นะครับซึ่งมันก็เป็นการที่จุดไฟให้กับหลายๆคนถามเข้ามาว่าใครกันเป็นคนสอนโบรูโตะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับหรือว่าชอบเสื้อแนวนี้เนี่ยสามารถติดต่อที่เพจเราได้เลยนะครับยังคงมีอยู่นะซึ่งก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยโบรูโตะโชว์ออกมาให้เราได้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถใช้วิชากบได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใช้วิชากบนะครับหรือว่าการอัญเชิญกบเนี่ยมันจะต้องเป็นหน้าที่ของนารูโตะหรือไม่ก็โคโนฮามารุใช่ไหมที่เป็นคนสอนโบรูโตะนะครับผมแต่เราจะเห็นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยโบรูโตะค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงนะครับผมไปในสายของซาสึเกะซึ่งเป็นสายงูนั่นเองนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเขาใช้วิชาอัญเชิญงูอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่จะมาใช้กบเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดหวังไป 70-80% แล้วนะครับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยก็กลับมาให้เราได้เห็นนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนสอนโบรูโตะณเวลานี้เนี่ยคือเป็นที่น่าสนใจของหลายๆคนมากนะครับว่าใครกันที่เป็นคนสอนตัวของโบรูโตะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่านารูโตะเนี่ยตัดออกนะครับผมโคโนฮามารุตัดออกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมุ่งเน้นไปที่คาชินโคจินะครับผมที่อาจจะเป็นคนสอนโบรูโตะได้ซึ่งเขาให้ข้อสังเกตกันแบบนี้นะจากที่เราปล่อย spoil ไปนะครับแล้วก็มีพี่ๆมาเม้นนะครับก็จะให้สังเกตเกี่ยวกับในเรื่องของกบนะครับผมว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีรูปร่างนะครับผมคล้ายๆกับที่คาชินโคจินั้นเนี่ยอัญเชิญออกมานะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกบของพวกนารูโตะหรือว่ากบของชิกามารุอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยเน้นไปที่ว่าตัวของคาชินโคจิเนี่ยเป็นคนสอนโบรูโตะหรือเปล่านะครับผมซึ่งโดยความคิดส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่เป็นไปได้สูงเลยนะครับผมแต่ณตรงนี้เนี่ยก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราไม่เห็นโบรูโตะนะครับผมเขาใช้วิชาอัญเชิญออกมาเลยเนาะก็จะเห็นแต่ว่า เขาไปแตะตัวโค้ดนะครับผมในตอนที่ใช้กระสุนวงจักรเท่านั้นนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าโบรูโตะมันจะใช้แบบว่า2วิชาในครั้งเดียวเลยหรือเปล่าคือพอใช้กระสุนวงจักรเสร็จต่อด้วยวิชาอัญเชิญต่อเลยนะครับเพื่อจะแบบว่าให้มันเนียนไปกับการโจมตีอะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนถ้าถามว่าใครสามารถสอนโบรูโตะนอกเหนือจากตัวของคาชินโคจิได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยออกจากหมู่บ้านไปนะครับพร้อมกับซาสึเกะนั่นเองแต่ซาสึเกะไม่ได้สายนี้นะครับเราก็ตัดออกไปนะครับคนที่สอนได้ก็น่าจะเป็นกบจากภูเขาเมียวโบคุนะครับผมแต่ณตรงนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าตัวของพวกกบที่ภูเขาเมียวโบคุเนี่ยจะมีการถูกเปลี่ยนแปลงความทรงจำนะครับเหมือนกับคนอื่นๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าโดนเปลี่ยนแปลงความทรงจำนะครับแล้วก็น่าจะรู้ข่าวเนาะว่านารูโตะเนี่ยอาจจะถูกโบรูโตะฆ่านะครับแน่นอนว่าพวกกบที่ภูเขาเมียวโบคุเนี่ยคงไม่มีทางสอนให้กับโบรูโตะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านารูโตะเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่นั่นนะครับผมแล้วก็เป็นที่รักของกบที่นั่นเหมือนกันนะครับคงไม่สอนให้กับคนที่ฆ่านารูโตะอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยอาจจะมีโอกาสที่กบที่ภูเขาเมียวโบคุไม่ได้สอนเนี่ยก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับบวกกับว่าตัวของคาชินโคจิเนี่ยเขาจะมีเทคนิคที่เอากบเนี่ยมาเป็นกบสอดแนมใช่ไหมแต่ตัวของคาชินโคจิเนี่ยเขาจะประสานนะครับผมเข้ากับดวงตาของเขาเลยนะครับผมคือแบบสามารถเชื่อมต่อผ่านตัวเขาได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถมองเห็นทัศนียภาพนะครับหรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะเฝ้ามองได้อยู่ตลอดนะครับผมแต่โบรูโตะเนี่ยน่าจะใช้เป็นแบบว่ากบ2ตัวนะครับคือสื่อสารกับเขาตัวหนึ่งแล้วก็ไปหาโค้ดอีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับคนก็เลยมุ่งเน้นไปว่าอ๋ออาจจะเป็นคาชินโคจินะครับที่เป็นคนสอนโบรูโตะก็เป็นไปได้ซึ่งจริงๆมันจะเป็นคาชินโคจิหรือว่าเป็นกบที่ภูเขาเมียวโบคุนะครับผมมันก็สามารถสอนโบรูโตะได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะสอนให้โบรูโตะนั้นเนี่ยใช้โหมดเซียนได้ด้วยนะครับเพราะว่าคาชินโคจิเองเนี่ยเขาก็สามารถใช้โหมดเซียนได้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะสอนเนี่ยก็เหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าจะต้องการคำตอบว่าสรุปแล้วใครมีโอกาสสอนนะครับอาจจะเป็นคาชินโคจิที่มีโอกาสสูงสุดนะครับผมกว่าคนอื่นๆเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ความเห็นเดียวกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอหลังจากนี้เนี่ยน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับผมเผลอๆเนี่ยโบรูโตะเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้โชว์โหมดเซียนให้เราได้ดูก็ได้นะครับผมว่าโบรูโตะพอใช้โหมดเซียนแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมและจะมีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมถ้าแบบว่าถามจากใจลึกๆผมเลยนะครับผมอยากจะให้โบรูโตะเนี่ยได้เรียนโหมดเซียนนะครับผมกับสถานที่ที่นารูโตะเคยเรียนก็คือภูเขาเมียวโบคุใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่า ก็อยากจะให้คาชินโคจิเนี่ยมันไปพักรักษาตัวที่นั่นนะครับแล้วก็แบบว่าร่วมมือกันสอนเลยทั้งกบทั้งคาชินโคจิทั้งซาสึเกะนะครับผมก็คือแยกกันสอนไปเลยนะครับอย่างอาคาชินโคจิสอนในเรื่องการใช้โหมดเซียนหรือว่าการอัญเชิญกบนะครับผมหรือว่าวิชากบของเขานะครับผมแล้วก็ทางด้านกบที่ภูเขาเมียวโบคุเนี่ยสอนในเรื่องการควบคุมจักระธรรมชาตินะครับและซาสึเกะก็สอนในเรื่องการต่อสู้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยตัวของคาวากิเนี่ยมันจะแซวโบรูโตะหรือว่าโบรูโตะเนี่ยแต่งตัวบ้าบออะไรเป็นลูกของอุจิวะหรือเปล่านะครับผมก็เลยอยากจะให้แบบว่าปรมาจารย์ของโบรูโตะทั้งหมดเนี่ยสอนรวมกันอยู่ที่นั่นเลยนะครับบวกกับว่าการที่โบรูโตะหนีออกจากโคโนฮะไปเนี่ยตัวของเอด้าเนี่ยมันก็สัญญาแล้วใช่ไหมว่ามันจะไม่ช่วยชิกามารุตามหาโบรูโตะนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเป็นที่นั่นเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะครับผมที่จะเรียนอะไรได้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นจากใจผมเองนะครับผมอยากจะให้รวมกันอยู่ที่นั่นไปเลยนะครับผมเหมือนแบบว่าเป็นฐานทัพของโบรูโตะไปเลยก็ว่าได้นะครับคือทำอะไรเสร็จก็กลับไปที่ภูเขาเมียวโบคุใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ามันจะปลอดภัยมากกว่านะครับผมก็เลยคิดไปแบบนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดไม่ตรงกันนะครับตรงนี้เราไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่คาชินโคจินะครับผมส่วนพี่ๆที่มองว่าเฮ้ยมันเอามุกเดิมเนี่ยกลับมาเล่นหรือเปล่านะครับคือไปฝึกโหมดเซียนมาเพื่อมาสู้กับศัตรูนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็ถ้ามองในมุมนั้นเนี่ยมันก็ได้นะครับแต่ถ้ามองในมุมของนินจาเนี่ยผมมองว่ามันก็เข้าหลักสูตรของนินจาปกตินะครับผมพอมันออกไปไกลมากนะครับผมก็บอกว่ามันออกทะเลไป พอมันกลับมาสู่ในเส้นทางของมันก็มองว่าเล่นมุกเดิมนะครับผมใช้มุกเดิมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็นานาจิตตังนะครับแล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าจะมองแบบไหนแต่ผมมองว่าเนื้อเรื่องของโบรูโตะหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่มีความสนุกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้รับกลิ่นอายนะครับของนินจาของเราเนี่ยกลับคืนมานะครับผมไม่ออกเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ออกดาวอังคารมากจนเกินไปนะครับผมสำหรับโดยส่วนตัวนะและคิดว่าโบรูโตะเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้โหมดเซียนจ๋าแบบคนอื่นที่ว่าตาจะเปลี่ยนเป็นเหมือนกบนะครับแล้วก็จะมีการเขียนขอบตาอะไรแบบนี้ ผมมองว่าโบรูโตะน่าจะเป็นในมุมที่แบบว่าแค่เอาจักระธรรมชาตินะครับผมมาผสมผสานนะครับกับวิชาของตัวเองนะครับหรือว่าแบบควบคุมจักระธรรมชาติได้ก็เท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับไม่น่าจะเป็นสายไปโหมดเซียนอะไรแบบนั้นนะครับคือประมาณว่าใช้พลังเซียนแต่ไม่ใช้โหมดเซียนอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าจะนิยามในความรู้สึกของผมนะโดยที่ตัวของโบรูโตะใช้ณปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ถ้าใครคิดต่างยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย